คันนี้เพื่อนๆทายกันนะครับว่า คันนี้เป็นรุ่นอะไรนะครับ ผมให้ทายกันดูนะครับ
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time.
โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง QuartumJG นะครับผม ก็วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ร้านนะครับ Zipperbiker นะครับผมก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิวรถคันด้านหน้าเรานะครับคันนี้เพื่อนๆทายกันนะครับว่า คันนี้เป็นรุ่นอะไรนะครับ ผมให้ทายกันดูนะครับ จะเป็น Ninja รุ่นอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมเดี๋ยวเราจะมาเฉลยอีกทีหนึ่งเนาะว่า คันนี้เป็นรุ่นอะไรนะครับผมให้ดูรอบคันก่อนคันนี้มีการทำสติกเกอร์มาด้วยนะครับ อันดับแรกนะครับผมที่ เห็นได้ชัดก็คือด้านบนนะครับ ในส่วนของปั๊มเบรกนะครับอันนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับผมเป็นปั๊มของ Racing Boy นะครับอันนี้ เป็นของ Racing Boy นะครับก็ เป็นปั๊มตู้ปลาเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าตรงนี้จะเป็นแบบใส อ่านะครับจะเป็นแบบใสนะครับผมอันนี้ แล้วก็ก้านจะเป็นสีดำนะครับผมอันนี้จะเป็นมาเป็นเซตนะครับผมตัวนี้ นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับตัวนี้จะต่างของของเดิมที่ตรงนี้มันจะมีเขียนอยู่ นะครับก็คือเห็นหรือเปล่า โอเคตรงนี้มันจะเขียนอยู่ว่าเบอร์สิบสี่ นะครับผมแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นมือคลัตช์นะครับ มือคลัตช์จะเป็นฝั่งนี้นะครับ มือคลัตช์ก็จะเป็น อาร์ ซี บี เช่นเดียวกันนะครับผมอันนี้เขาจะมาเป็นเซตคู่กันนะครับซ้ายขวา นะครับผมราคาก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเป็นปั๊มแท้ นะครับ อันนี้ อ่าเดี๋ยวให้ดู อันนี้ นะครับผม แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับผมอันนี้ปั๊มเบรกนะครับ ที่อัปเกรดขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ลูกสูบใหญ่กว่าเดิมแน่นอนนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือในส่วนของตัวการสะบัด นะครับ การสะบัดก็จะเป็น Hyper Pro นะฮะอันนี้ นะครับผม ก็ในส่วนของ Hyper Pro ก็จะเป็นรหัส ซี เอส ซี นะครับผมไม่ใช่ อาร์ เอส ซี นะครับเป็น ซี เอส ซี นะครับของ Hyper Pro นะครับผมแล้วก็จะมี clamp นะครับจับตรงนี้นะครับผมก็คือเป็นของคามุยนะครับผม แล้วก็ส่วนของขาจะเป็นของ แบรนด์ฟาเกีย นะครับผมฝาจะเป็นแบรนด์ของฟาเกีย นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นเซตของเขานะครับผมอันนี้ ก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ก็เป็นตรงรุ่นนะครับ สามารถใส่ได้นะครับผมไม่ได้แปลงอะไรนะครับ ขาก็ยึดปกติได้เลย นะครับ ในจุดตรงนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของปลอกแฮนด์นะครับ ผมที่แปลงเพิ่มเติม จะเป็น อาร์ ซี บี นะครับ มาพร้อมตุ้มนะครับ ตัวนี้ถอดตุ้มเดิมออกได้เลยนะครับ ผมฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกัน นะครับ อาร์ ซี บี ก็คือคู่นี่คือเซตหน้านะครับ ก็จะมีปั๊มมีตัว การสะบัดนะครับ ผมแล้วก็ในเรื่องของปลอกแฮนด์นะครับ ที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ อันนี้ แสงอาจจะเยอะนิดนึงนะครับ ผมเพราะผมใช้โทรศัพท์ถ่ายนะอันนี้ แล้วก็ อีกอันหนึ่งอ่าลืมบอกก็คือการสะบัดเนี่ย จะอยู่ประมาณ แปดพันห้าร้อย นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของขาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ แล้วก็แคมป์ ด้วยนะครับ อยู่ที่อีกห้าร้อยนะครับนี่คือในเซตของตัวปั๊ม ตัวปั๊มแล้วก็ในส่วนของตัวการสะบัดนะครับ แล้วก็ไล่ลงมานะครับ ที่เปลี่ยนไปก็คือ ตัวเกียร์โยง นะครับ เกียร์โยงจะมีในส่วนของ การไล่น็อตด้วยนะครับ แบรนด์ที่ใช้ก็คือแบรนด์ของฟาเกีย นะครับ ตอนนี้จะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย นะครับ ผมไล่น็อตอีกก็น็อตก็ต้องมาดูกันอีกทีนึงจะไล่ตรงไหนบ้างนะครับ แต่คันนี้ลูกค้าเขาต้องการที่จะไล่ทั้งหมดเลยนะครับ จุดหลักๆนะครับ ในส่วนตรงนี้เราไม่ได้ไล่เนาะก็เพราะเป็นหัวจมต่างๆ ก็ใช้เป็นน็อตเดิมนะครับ ผมเป็นหลักก็จะเป็นซ้ายขวานะครับ อันนี้ก็คือฝั่งเบรกนะครับ ผมเบรกก็จะเป็นฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งเกียร์ นะครับ ฝั่งเกียร์จะเป็นฝั่งนี้ นะฝั่งเกียร์ก็สามารถใช้ ของปกติได้เลยนะครับ ก็จะมีตัวจับต่างๆ แล้วก็ไล่น็อตเช่นเดียวกันนะครับผม แล้วก็จะมียางหุ้มเกียร์นะสำหรับคนที่ ใส่รองเท้าแบบมีราคาหรือว่ารองเท้าหนังนะมันจะช่วยให้รองเท้าไม่มีเกิดรอยมากเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็จะช่วยได้ นะครับ ผมก็ตัวนี้ก็จะช่วยป้องกันได้นะครับ อันนี้ในส่วนของตัว สินค้าที่ติดในเรื่องของเกียร์โยงเกียร์โยงนะครับ ผม แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือยอดฮิตนะครับ ก็คือท้ายสั้น อ่า ท้ายสั้นนะครับ ท้ายสั้นจะเป็นแบรนด์ของ Seven Speed นะครับผม อันนี้จะเป็นท้ายสั้นแม่เหล็กนะครับ เดี๋ยวให้ดูจะเป็นท้ายสั้นแม่เหล็กเนาะ อันนี้ก็สมมติว่าถ้าเราต้องการที่จะกางแบบนี้ นะครับ เราสามารถเอา น็อต นะครับ มายึดตรงนี้ได้นะครับ เพื่อป้องกันการตีกลับนะครับผมอันนี้ แต่ถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะพับก็คือพับแบบนี้เลย นะครับ ก็จะสนิทอันนี้ นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตรงรุ่นนะครับคำว่าตรงรุ่นก็คือจุดยึดจะมีทั้งหมด สี่จุดนะครับผม แล้วก็ป้ายทะเบียนก็เป็นอัดกรอบนะครับผม อันนี้ อันนี้ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม ไม่รวมไฟนะ ไฟอันนี้จะเป็นของตัว Spirit Beach นะครับ จะมีในส่วนของตรงนี้อีก อ่า เป็น Spirit Beach นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟวิ่งนะครับ ซ้ายขวาจะเป็นไฟวิ่ง นะครับ ตัวนี้ก็ตัวไฟนะครับจะอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม อันนี้ นี่ถ้าพับไปก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ โล่งๆนะครับ อ่ะ อันนี้ในส่วนของ ตัว ท้ายสั้นนะครับผม แล้วก็ จุดสำคัญนะครับที่ลูกค้าเขาเปลี่ยนนะครับ ก็คือ อันนี้นะครับเป็นยางของเพนนาลี่นะครับผม ก็จะเป็นรหัสของตัวชื่อเขาก็คือ เดโบโรโซสปอร์ตนะครับ เนี่ยพามาดู มันจะกลับหัวอยู่นะ เดโบโรโซสปอร์ตนะครับ ขนาดยางหลัง ร้อยสี่สิบ เจ็ดสิบ ขอบสิบเจ็ดนะครับผม อันนี้นะครับก็จะเป็นลายยางแบบนี้ ลายสายฟ้า นะครับ จะเป็นหน้านูนแบบนี้ นะครับผม แล้วก็มาด้านหน้า ด้านหน้าก็เป็นเช่นเดียวกันนะครับ เพนนาลี่นะครับ เดโบโรโซสปอร์ตเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไซส์ยางจะเป็นร้อยสิบ นะครับ ร้อยสิบ เจ็ดสิบ ขอบสิบเจ็ด เช่นเดียวกันนะครับ โครงสร้างยาง อ่า จะเป็นลายสายฟ้าแบบนี้นะครับ จะเป็นทรงนูน นะครับผม อันนี้ก็ อยู่คู่ละ สี่พันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งคู่นะครับ แล้วก็ อันนี้เพิ่มเติมมาเป็นจุกลมนะครับผม จุกลมจะเป็นของ จี ที อาร์ นะครับ จะเป็น เก้าสิบ องศา ให้เราสามารถจุกง่ายนะครับ หน้าหลังมีอย่างละตัวนะครับ อันนี้หน้านะครับ อันนี้ด้านหลัง ด้านหลังจะอยู่ตรงนี้ อ่า ด้านหลังจะอยู่นี่นะครับ ด้านหลัง อ่า นะครับผม ก็ทั้งหมดนี้นะครับผม ที่แต่งก็คือเน้นการใช้งานเป็นหลัก นะครับ ใช้งานได้จริงสินค้าแท้นะครับผม อันนี้คันนี้ก็จบอยู่ประมาณ สองเก้านะครับผม ราคาเดี๋ยวผมขึ้นให้อีกทีหนึ่งเนาะ ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่กำลังมองหาปั๊มนะครับ ก็อยากจะแนะนำตัวนี้เริ่มต้นนะครับ เป็นสินค้าแท้นะครับ ราคาย่อมเยานะครับผม ตัวนี้ก็ สามารถใช้งานได้ดีเลยนะครับผม ก็เมื่อกี้นะครับที่เราเปิดต้นคลิปไปนะครับ ก็ ให้เพื่อนๆทายว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรนะครับผม นะครับ ก็รุ่นนี้หลายๆคนก็อาจจะตอบ Ninja อยู่แล้วนะครับ แต่ว่า Ninja ตัวเนี้ยจะเป็น Ninja รุ่น สองห้าศูนย์ นะครับ เป็น Ninja สองห้าศูนย์ นะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นตัวที่มีการทำสติ๊กเกอร์มาใหม่ นะครับผม อันนี้ก็เลยอยากพามาเป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่ขับ Ninja สองห้าศูนย์ นะครับ เป็นแนวทางนะว่าสามารถแต่งรายละเอียดแบบไหนได้บ้างนะครับผม ก็สามารถเข้ามาดูที่ร้าน Zipper Biker ได้นะครับ จะอยู่อยู่ลาดพร้าว แปดสิบเจ็ด นะครับผม ในส่วนตรงนี้อยู่ตรงแยก แปด นะครับ อันนี้ก็สามารถเข้ามาดูได้ นะครับ จะมีรายการสินค้าต่างๆนะครับ ก็ อันนี้ถ้าใครสนใจก็สามารถติดตามที่ช่อง QuartumJG ได้นะครับ อันนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Quartum ด้วยนะครับ โอเค วันนี้ก็พามาดูแนวทางการแต่งของ Ninja สองห้าศูนย์ นะครับผม โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Quartum ด้วยนะครับ แล้วก็มีแฟนเพจนะครับ ตอนนี้ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับ เดี๋ยวผม ลงลิงก์ของทางเพจ ร้านนะครับ ไว้ด้านล่างนะ สามารถเข้าไปดูได้ โอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ